สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องแม่จิตสตอรี่สิพามาตำบักถั่วกินแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ รสชาติตามใจชอบเด้อค่ะพี่น้อง ความเผ็ดนี่ตามชอบเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาสิตำบักถั่วเฮาก็ใส่บักพริกก่อนค่ะ พริกแล้วแล้วเฮาก็สิใส่บักถั่วค่ะ ผมจักหน่อยเด้อค่ะ ก็ชูรสค่ะ ชูรสนี่แล้วแต่ชอบตามชอบเด้อค่ะ อันนี้ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ ปรุงเครื่องแล้วก็ตำเด้อค่ะพี่น้องมัน หอมแล้วพี่น้องหอมแล้วหอมตำบักถั่วห่วยๆแล้ว ซีมค่ะซีม อืม แซ่บแล้วพี่น้อง แม่จิตสิเหยาะน้ำตาลจักหน่อย เหยาะน้ำตาลด้วยค่ะ ถั่วมัดหนึ่งค่ะพี่น้อง ถั่วมัดหนึ่ง ตำหลายก็กินบ่เบิดค่ะ แม่นแนวจงเนาะค่ะพี่น้องกินเบิดแล้วก็แล้วไป อันนี้เด้อค่ะแล้วเลยเด้อค่ะตำมะถั่วแซ่บๆจ้าตำมะถั่วแซ่บๆตำฝีมือแม่จิต ตำเองเด้อค่ะพี่น้องตำกินอยู่บ้านแซ่บๆ กินนำกันค่ะ